สวัสดีครับ พี่น้องปองปายครับวันนี้ผมจะมา ให้เพิ่น นะครับ ให้เจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ มาใส่ท่อมาวางท่อให้นะครับ ซึ่ง ฝนตกในน้ำท่วมเต็มเบิดนี่ครับพี่น้องครับ ทั้งเบิด เอามา เอาแปดท่อนะครับ พี่น้องเพื่อเพราะว่าผมสิเอาลงมาหอดซื้อพี่นะครับ พี่น้องครับ กะ เพื่อหนาน้ำเนาะให้มันน้ำเต็มๆเนี่ยพ่อนะครับน้องนะให้มันไหลออกไปเลยนะครับ พี่น้องครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องมาเคลียร์อันนี้ออกให้เพิ่นก่อนนะครับ พี่น้องครับ เป็นไงพี่น้อง มันต้องใส่ มันต้องใส่รุ่นนี้นะครับ มันจังสิแยกออกนะครับ พี่น้อง ถ้าสั่นก็แยกบ่ได้นะครับนี่เลยนะครับ ผมจะตัดไปเลยนะครับ ขุดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ท่อละมิดบ่ครับนี่ ท่อละท่อละ มิด
บ่นี่ ที่แล้วก็พอดีเพิ่นนะ
ใส่
เป็นต้นมันอยู่ฮอด
เออเออ พอดีซื้อริมริมเสาไฟฟ้าเนาะ
แม่นครับ แม่น
แม่น แก้วแก้ว
ฟังละสี่ฟังละสี่กับสี่นี่พอดี
อ่า แม่น
ก็บ่ถือว่าเข้ามาในหน้าทางแห้งแล้วก็บ่ออกไปแห้ง
ครับ
ประมาณนี้ อยู่แล้ว <laughs> บ่เลิกจังบ่อยู่จังใดเลย บ่อยู่กับบ้าน
ต้องเฝ้าถมก่อนนะครับ พี่น้องเพราะว่า ฝ่าฝนนะครับบ่เป็นใจเหลือเกินนะครับ ทำงานแข่งกับเวลาครับ เนาะ ครับ โอ้ยฝนพี่บาพี่บอ เออเออ เจอกันโอกาสหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ